เดี๋ยวคู่จะเฉลยอ่ใบงานนี้ที่นักเรียนได้ทําไปแล้วเนาะเฉลยค่าไปอย่างรวดเร็วนะคะใบงานเรื่องความคล้ายเดี๋ยวตอนนี้รอมันรีคอร์ดบบนึงโอเคค่ะนักเรียนเห็นจออยู่ใช่ไหมหรือดูใบงานของตัวเองไปก็ได้นะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งเนาะรูปหลายเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันอ่ะรูปหลายเหลี่ยมเดี๋ยวครูทวนให้เลยรูปหลายเหลี่ยมนะคะถ้ามันจะคล้ายกันเงื่อนไขแรกคือมุมต้องเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่แต่มันเช็คแค่ข้อเดียวได้ไหม มันจะต้องมีอีกข้อหนึ่งก็คืออัตราส่วนของด้านผู้ที่สมในกันนะคะมันจะต้องเท่ากันข้อนี้คือมันบอกมาแค่มุมดังนั้นเราจะสรุปไม่ได้ว่ามันเท่ากันข้อนี้เลยผิดนะคะ้วเนี่ยดูดีๆนะมันเป็นคําว่ารูปหลายเหลี่ยมนะแต่ถ้ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะลองดูข้อต่อไปก่อนนะรูปหลายเหลี่ยมสองรูปมี รูปที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เท่ากันเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันนะคะอ่ะสองข้อนี้จริงๆมันต้องรวมกันนะนักเรียนถ้าเขาบอกว่ารูปหลายเหลี่ยมสองรูปมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่และมีอัตราส่วนของความยาวด้านของคู่ที่สมในกันทุกคู่เท่ากัน เป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแบบนี้ถึงจะถูกอ่าอันนี้มันแยกกรณีมาไม่ได้เนาะทีนี้มาดูข้อสามรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันอ่พาพอเป็นสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมมันจะพิเศษหน่อยคือมันเช็คอย่างใดอย่างหนึ่งเลยและสรุปว่าเป็น รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเลยได้นะคะข้อน,นี้ยังถูกนะคะข้อที่สี่รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านของด้านคู่ที่สมในการทุกคู่เท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันอันนี้ก็ถูกนะคะเช็คแยกได้เนาะเป็นรูปสามเหลี่ยม อัตราส่วนของความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ABC ต่อความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม PQR เท่ากับ1ต่อ2แล้วสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับสามเหลี่ยม PQR ข้อนี้ไม่ถูกเลยนะคะมันไม่สามารถสรุปแบบนี้ได้คืออ่านแล้วก็รู้เลยว่าสรุปแบบนี้ไม่ได้1ต่อ2แล้วไงใช่ไหมมันไม่ได้แบบ ท่ากันอันนี้มันเป็นความยาวรอบรูปด้วยความยาวรอบรูปซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลยนะอ่ะทีนี้ข้อถัดไปรูปเลขาคณิตที่คล้ายกันอาจมีขนาดเท่ากันหรือแตกต่างกันก็ได้ให้นักเรียนนึกถึงตอนที่เราขึ้นบทนี้เลยเนาะที่มันเป็นรูปถ่ายเอกสารหรือเราเอามายอ่อขยายอ่ที่คล้ายกันมันอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันได้นะคะข้อนี้ก็เลยถึอง ข้อสุดท้ายรูปหลายเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่ออตรงนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปหลายเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่ค,คู่ทุกคู่และอัตราส่วนของความยาวด้านของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันอ่ะอันนี้ถูกนะคะเพราะว่า มีทั้งมุมเนาะอันที่หนึ่งแล้วก็อัตราส่วนของความยาวด้านนะคะไม่ใช่ความยาวรอบรูปนะนี่ถ้าอย่างข้อนี้ที่ครูดาวไว้มันคือความยาวรอบรูปซึ่งใช้คำนี้ไม่ถูกนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็เช็คกับของตัวเองว่าตัวเองทำถูกไหมทำความเข้าใจก่อนที่จะสอบบทนี้นะอะทีนี้ วันนี้เป็นโจทย์ปัญหาเลยอ่าก่อนหน้านี้คุณครูให้นักเรียนดูในคลิปใช่ไหมแล้วก็จทตัวอย่างซึ่งข้อนี้คล้ายกับตัวอย่างมากแต่จริงๆมันอาจจะเปลี่ยนแค่ตัวเลขด้วยซ้ํานะคะอ่าครูจะมาะเฉลยข้อหนึ่งวันนี้ที่นักเรียนจะต้องทำไปงานส่งนะคะคือข้อนี้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันวงเล็บหนึ่ง ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบโจทย์เขาบอกว่ามาริโอต้องการประมาณความสูงของต้นไม้โดยใช้เงาเขาวัดเงาของต้นไม้ได้ยาว20เมตรและวัดเงาของตนเองได้ยาว2เมตรถ้ามาริโอสูง150เซนติเมตรต้นไม้จะสูงเท่าไรนะคะอ่ะ ถ้าวาดรูปโดยเท่าๆก่อนคุณขอซูนนะเขาบอกว่ามาริโอเนี่ยต้องการประมาณความสูงของต้นไม้ถูกไหมแสดงว่าสิ่งที่เราไม่ทราบอะ่ะมันจะคือสิ่งนี้สมมติให้เป็นต้นไม้สูงแล้วกันให้เป็นตัวที T นะเท่ากับ ความสูงต้นไม้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้นะเขาวัานเงาของต้นไม้ได้ยาวยี่สิบเมตรเวลาวาดรูปนั้นเองต้องวาดให้ถูกทางด้วยเงาของต้นไม้นะคะ ก็ต้องวัดจากที่เขามองมาตรงนี้20เมตรนะคะ20เมตรและเขาวัดเงาของตนเองได้ยาว2เมตร ต้นนี้อืมสงมอันนี้คือองนี้ถ้ามานิโอสูงร้อหยห้าสิบเซนติเมตรต้นไม้จะสูงเท่าไร ร้อยห้าสิบเซนเนักเรียนสังเกตหน่วยนะเจอเป็นเมตรเซนติเมตรแล้วก็เมตรข้อนี้เราจะตอบความสูงของต้นไม้เป็นเมตรนะคะดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนความสูงของมาริโอก่อนร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร หนึ <100 S 2> <11 5. S 1> ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรอ่าโอเคได้หนึ่งจุดห้านี่นี่คือความสูงของมาริโออ่ะทีนี้เราจะใช้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายมาช่วยยังไงมันคืออ่านกเรี้นดูนะ จริงๆแล้วถ้าครูลากเส้นจากเงาของมาริโอตรงนี้ขึ้่นไปอันนี้เป็น,สเ,ปน,นเส้นต้งอักษรว่าอยู่ตรงนี้น นั่นเลยจะเห็นสามเหลี่ยมสองรูปจากที่เราวาดตรงนี้จากข้อมูลนะเดี๋ยวครูจะเอามาวาดสามเหลี่ยมดีๆของคุณน,นะคะนั่นเรนจะได้รูปแบบนี้ ที้เห็นตอนฉากครูจะกําหนดจุดขึ้นมาเป็นจุด A, B, C, D, E ครูถามว่าด้านไหนที่แสดงถึงความสูงของต้นไม้ AD หรือ BC ีบซีค่ะใช่ให้เท่านี้เขียนให้ต้นไม้สูงเท่ากับบซีเท่ากับ ตัวอ่ะก็เปลี่ยนเป็นตัว x ดีกว่าแล้วเรี่ยค่อยคุณ x เมตรคุณนะอย่าง x ต่อไป e c นะตรงนี้คุณวาดผิดไม่มีไพรทักเลยนั่นงเยนเงาของต้นไม้อ่ะมาดูหน่อยเงาของต้นไม้มันจะจากตรงนี้เลยนะคะจากจุดเดียวกันนะตรงนี่สิบ แล้วตรงนี้2มเมตรีี c ทนความยาวของเงาต้นไม้เท่ากับยีสเมตร เอดี AD แทนอะไรคะความสูงของความสูงของอะไรมาริโอเออความสูงของมาริโอเท่า,า,ากับร้อยห้าสิบเซนติเมตรหรือหนึ่งจุดห้านี่ ต่อไป ed แทนความยาวของแนวม,มาริโอเท่ากับ2เมตร ed เขียนตรงนี้นะคะเท่ากับ2เมตร เน,น,น,นื่องจากอ่านักเรียนดูนะมุม ADE หา ADE ADE เท่ากับ BCE ทำไมมันถึงเท่ากันเพราะว่ามันตั้งฉากเหมือนกันนะคะเอ D E เวลาอ่านนะนั่นก็คือดูมุม A D E เป็นฉากเนาะแล้วก็มุม B C E ก็เป็นมุมฉากดังนั้นมันเลยมีขนาดเท่ากันคือ90องศาก็เกองศา ทีนี้มุม A, E, D ดีนั่นเรียนพิจารณามุมนี้เนี่ยย้อนอนย้อนไม่ได้ด้วยตอาสีชมพูมุม A, อ E ีคือมุมแหลมๆตรงนั้นนะคะที่ครู่ขีดไว้สีชมพูกับมุม B, E นั่นเียว่ามันคือมุมเดียวกันไหมอ่าทำให้ดูใหม่ก็ได้มุม AED กับ BEC นั่นเียกว่ามันคือมุมเดียวกันไหมคะเดียวกันมุมเดียวกันมุมเดียวกันเขาเรียกแบบนี้ว่าเป็นมุมร่วมนะคะมันเลยจะเท่ากันอันนี้เป็น B ีเป็นมุมร่วมอ,อ่ะทีนี้จากรูปสามเหลี่ยมนักเรียนรูปสามเหลี่ยมมันจะมีทั้งหมดสามมุมถูกไหมตอนเนี้ยเรารู้สองมุมแล้ว นักเรียนว่าอีกมุมหนึ่งสุดท้ายมันจะเท่ากันไหมเพราะรูปสามเหลี่ยมมันจะต้องมีมุมภายในบวกกันได้180องศาถูกไหมคะแล้วตอนนี้เรารู้ไปมุมหนึ่งแล้วมุมรั่วมต้องเท่ากันแน่นอนแล้วอีกมุมหนึ่งเป็นมุมฉากเหมือนกันแล้วนักเรียนว่าอีกมุมสุดท้ายเนี่ยมุมที่สามอ่ะมันจะมีขนาดเท่ากันไหม เท่ากันคะคะใช่มันจะต้องมีขนาดเท่ากันเพราะมันเป็นเหลือมุมสุดท้ายแล้วเนอะมันเท่ากันมาตั้งสองมุมแล้วมันสมในการมาสองมุมแสดงว่ามุมเท่ากันมันถึงจะเท่าบวกกันแล้วได้ร้อยแปดสิบพอดีดังนั้นจะได้มุมเอเอดี ของรูปเล็กน,นะคะ EAD นี่ของรูปเล็กเท่ากับมุม EBC เราจะขีดมุมให้ดูเขาใหมายถึงมุมตรงนี้เปลี่ยนสีกันอุมุมตรงนี้ เหตุผลมันจะยาวนิดน,นึงตรงนี้ขนาดของมุมภายในต่เขียนไว้กันลืมนะคะเผื่อมาอ่านอีกทั้งสามมุมของรูปสามเหลี่ยมรวมกันเท่ากับ ร้อยแปดสิบองศาและเมื่อสองมุมใช้ความผิดมุมสองคู่มีขนาดเท่ากัน ทำให้นะคะมุมผู้ที่เหลือ,อมีขนาดเท่ากันตอนนี้เราสรุปได้แล้วว่า <c oughs> มันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันดังนั้นสามเหลี่ยม AED e, คล้ายกับสามเหลี่ยม BEC คล้ายกันแบบไหนแบบที่มีมุม ที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆนะคะคู่ๆสามคู่นี่นจะใช้คำว่าสามคู่หรืทุกคู่ก็ได้เมื่อเราสรุปได้แล้วว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันดังนั้นนักงเรี้ยจะหาต้นไม้ใช่ไหมแสดงว่าอัตราส่วนมันจะต้อง เท่ากันด้วยอัตราส่วนของด้านที่สมนัยกันนะคะ,ะจะได้เอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่ก่อน ad นี่เลยเลยนะเส้นตรง ad เอาสีชมพูนี่ ad ad รูปเล็กนะคะ ad คือความสูงของมาริโอนั่นเองส่วนเอาส่วนอะไร ความสูงของมาริโอจะไปสมในกับด้านไหนของรูปใหญ่ BC ค่ะอ BC และเอาด้านที่เรารู้อีกด้านที่เรารู้คือเงาเงาของมาริโอใช่หไหมคะคือด้าน ED ที่เงาของมาริโอยาว2เมตร อีดีส่วนด้วยรูปใหญ่เป็นด้านไหนสมในกับอะไรอีดีอะเงาของมาริโอ้ก็จะต้องสมในกับเงาของต้นไม้เงาของต้นไม้คือด้านที่ชื่อว่าอะไร ec <Easy>. ค่ะอ่า ec นะคะหลังจากนั้นนักเรียนแทนค่าลงไปนะ ที่เราเขียนไว้ AD ยาวเท่าไหร่คะหนึ่งจุาค่ะ AD ใช่ความสูงของมาริโอ1หนึ่งจุดห้านะคะ BC ล่ะ BC คือเราไม่รู้นะคะมันคือตัวเเนาะ หือสิ่งที่เราจะหา ed เงาของมาองอริโอ ed เท่าไหร่สองค่ะสองนะคะแล้วสุดท้าย ec เงาของความยาวของเงาต้นไม้ยาวยี่สิบนะคะจากนั้นนั่นเองแก้สมการนะ,ะคูณคขว้ขึ้นไปเลย เราจะได้สอง x เท่ากับสามสิบอ่ะเดี๋ยวคูณค่อยก่อนนะอ่ะหนึ่งจุดห้าเหมือนสิบห้าคูณสองนะคะเพราะว่าหนึ่งจุดห้าคูณยี่สิบเนาะมันก็เลื่อนจุดไปเลยศูนย์หายไปก็เป็นสิบห้าคูณสองเป็นสามสิบเ x ย้ายมาคูณสองก็เป็นสองเ x เราต้องการเ x เดียวย้ายสอง ไปหารสามสิบนะคะขอสลับข้างอ,อ่ะเอากับณสามสิบ x เท่ากับสามสิบ x เท่าไหร่สิบห้าค <5. S 2> ่ะ,ะนั่นคือต้นไม้สูง ฮึ่นี่เราใช้หลักการของสามเหลี่ยมคล้ายมาคิดเพราะว่าอ่ะอันแรกเราต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันไหมใน รูปที่เราวาดออกมานะคะจากจูนอะที่เราวาดออกมามเป็นสามเหลี่ยมคล้ายไหมถ้าเป็นนัเนเรี้ก็จะสามารถใช้เงื่อนไขที่สองก็คืออัตราส่วนของด้านของสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเนะาะอัตราส่วนจะต้องเท่ากันถ้านักเรียนเอารูปเล็กส่วนรูปใหญ่นักเรียนก็จะต้องจับมันเท่ากับรูปเล็กส่วนรูปใหญ่ตลอดนะ อย่างข้อนี้ตรง AD ส่วน BC นะคะ AD คือความสูงของมาริโอส่วนด้วยความสูงของต้นไม้ถูกไหมมันก็เป็นด้านที่สมในกันมันจะต้องเท่ากับ ED ED คือเงาของมาริโอซึ่งมันสมในกับด้าน EC ที่เป็นเงาของต้นไม้ครูก็จะเอารูปเล็กลข,ขึ้นก่อน ด้านของรูปเล็กนะคะมีใครงงไหมรูปเล็กร,รูปใหญ่นักเรียนดูสามเหลี่ยมนี้เรมีคนงงนะ AED คือสามเหลี่ยมรูปเล็กดูดูจากขนาดมันก็รู้ว่าเล็กกว่าสามเหลี่ยม BCE จะใหญ่กว่าเวลานันเนียนเอาด้านมาส่วนกันในในการหาอัตราส่วนนักเรียนจะต้อง เอารูปเล็กส่สวนรูปใหญ่หรือนักเรียนจะเอารูปใหญ่ส่วนรูปเล็กก็ได้ด <bubble fish> ้านของรูปใหญ่ส่วนรูปเล็กก็ได้แต่นักเรียนก็จะต้องเทียบเวลาเทียบก็ต้องเทียบให้มันเสมอกันให้มันเหมือนกันไม่ใช่อันนึงอัตราส่วนแรกนักเรียนเอาด้านรูปเล็กส่วนด้านรูปใหญ่แต่อีกอันนึงไปเอาด้านรูปใหญ่ส่วนด้านรูปเล็กนักเรียนก็จะได้อัตราส่วนที่มันไม่มีค่าเท่ากันนักเรียนก็จะสรุปออกมาว่ามันไม่คล้ายกันหรือบางทีแก้สมการผิดนะคะ มันจะทำให้เราแก้สถงการผิดอ่าวันนี้มีข้อเดียวนั่นเรียนแคป็บตรงไหนไหมนั่นเรียนแคปบไว้ยังอ่าเดี๋ยวโคอตรงนี้ตรงนี้แคป็บยัง ขงใบางานเดียวใบางานนี้นะคะโอเคมีใครมีคำถามอะไรไหม ถ้าเม็นูคือจะปล่อยแล้วนะเสร็จแล้วส่งไปเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเสร็จแล้วก็ส่งในไลน์เลย <Okay. S 1> มีใครเพิ่งเข้ามาใหม่ไหมยังไม่เช็คชื่อเข้ามาตอนครูสอนแล้วคุณจะเช็คชื่อให้รีบแจ้งนะ ไม่มีใครเข้ามาใหม่หนาะตู้เห็นตึงต้งเข้ามาใหม่ใครเข้ามาใหม่แจ้งค,าาร,ครูด้วยธนาส,า<ช>สานักครับหรือธนาสักเิื่ทองเข้า<ช>มาใหม่ครับที่เท,ท,ท่าไหร่คะเลขที่สี่ครับโอเคช็คแล้วมีคนเดียวเหรอปัฒนาด้วยค่ะปัธนาเลขที่ยี่สิบสามใช่ไหมใช่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่คิดชื่อไม่ได้บอกครูน่าดานานได้คิดหนึ่งครับน่าดานานเกเบหมดแล้วเนาะโอเคสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะนักเรียนอย่าลืมส่งนน,นะคะ